สวัสดีครับ อยู่กับผมแอม Carzanova นะครับ แล้ววันนี้ผมพาเจ้า Mini Aceman เอส อี มานะครับ ซึ่งต้องบอกว่าหลังจากที่ Mini เปิดตัวรถไฟฟ้า Generation ล่าสุดนะครับ ในตัว Mini เอส อี นะครับ ก็ได้ออกตัว ห้า ประตูมานะครับ เป็นตัว Aceman นะ ซึ่งวันนี้เราเอามารีวิวกันมาดูกันว่าเจ้า Mini Aceman เอส อี คันนี้มันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ สำหรับ Mini Aceman นะครับ ต้องบอกว่ามันเป็นรถสไตล์แฮชแบ็กห้าประตู ห้า ที่นั่งนะฮะ โดยตัวรถเนี่ยก็ยังมีกลิ่นไอของความเป็นมินิอยู่นะ แม้ว่าจะมีการไปใช้แพลตฟอร์มของทาง Great Wall Motor นะครับ ซึ่งเป็นตัว Ora Good Cat อย่างที่เรารู้ๆกันอยู่นะครับ แต่ว่าเขาก็เอามาพัฒนาในภาพของความเป็นมินินะฮะ ซึ่งรายละเอียดของตัวรถเนี่ยเรามาไล่ดูกันเลยดีกว่าว่าด้านหน้าด้านข้างรวมถึงภายในห้องโดยสารเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับตัว Mini Aceman เอส อี นะครับ ไฮไลท์ของเขานะฮะ มีทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังนะ โดยที่ไฟหน้าและก็ไฟท้ายนะครับ เขาสามารถเปลี่ยนรูปแบบของตัวไฟได้ด้วยนะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นสไตล์ของมินิที่เพิ่มกิมมิคเข้ามากับตัวรถนะครับ ด้านข้างเรามาดูกันดีกว่าครับว่าเจ้า Mini Aceman คันนี้ใช้ล้อขนาดเท่าไหร่นะครับสำหรับตัว Aceman นี้ใช้ล้อขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ โดยใช้ยาง สอง สาม ห้า สี่ ห้า อาร์ สิบแปด นะครับ ยางเป็นของ Hankook นะฮะ ซึ่งเป็นยางของรถยนต์ อี วี โดยเฉพาะด้วยนะครับ อ่ะเราขยับมาดูด้านข้างอีกสักนิดนึง ลูกเล่นของมินิด้านข้างนะฮะ ก็จะมีการติดตัว emblem ตัวนี้เพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถด้วยนะครับ มาดูด้านท้ายกันดีกว่า สำหรับด้านท้ายนะครับ ต้องบอกว่าตัวมินิเขาใส่ลูกเล่นมาให้กับไฟท้ายนะ อย่างที่ผมบอกโน้ตด้านหน้าก็มีไฟหน้าที่ปรับเปลี่ยนรูปแบบของไฟได้ ด้านท้ายก็ปรับเปลี่ยนได้เช่นกันนะครับ รวมถึงมีที่ปัดน้ำฝนหลังให้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่บอกว่าในตัว Ora Good Cat ไม่มี แต่มินิเขาใส่มาให้นะ สำหรับฝาท้ายนะครับ ไม่ได้เป็นไฟฟ้านะครับ ก็ต้องออกแรงกันหน่อยนะ อ่ารถสไตล์มินิก็จะดิบๆหน่อยนะฮะ ต้อง ใช้เลี้ยวใช้แรงกันสักนิดหนึ่งอ่ะ อันนี้ก็เป็นดีไซน์ภายนอกนะครับ เรามาดูภายในกันบ้างดีกว่าว่า Mini Aceman ที่เขาบอกว่ามันเป็นรถยนต์ ห้า ประตูนะครับ แล้วก็ ห้า ที่นั่งเนี่ย ด้านหลังเนี่ยมันนั่งได้จริงหรือเปล่า มาลองกันครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามารีวิวเบาะนั่งด้านหลังก่อน เพราะเดี๋ยวด้านหน้าเนี่ย เดี๋ยวผมลองขับแล้วก็ลองไปดูรีวิวกันอีกทีนะครับ อ่ะ Mini Aceman ห้า ประตู ห้า ที่นั่ง เล็กฮะ <laughs> บอกเลยว่าสำหรับคนตัวใหญ่ๆนะไซส์ใหญ่ๆเนี่ยนั่งด้านหลังขาก็จะชนหน่อยนะครับ ส่วนสำหรับศีรษะนะครับ ก็พอดีเป๊ะเลยนะฮะ ผมสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะฮะ ก็เป็นสไตล์รถมินิแหละ ด้านหลังก็อาจจะต้องเป็นคนตัวเล็กๆ ไซส์เล็กๆหน่อยนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นรีวิวคร่าวๆนะ ของพื้นที่นั่งด้านหลัง เราไปนั่งด้านหน้ากันดีกว่า แล้วก็ลองขับครับ อุ้ย เสียงปิดประตู hardcore เลยทีเดียวครับ อ้าว เราไปลองขับกันครับ Mini Aceman SE ครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาช่วง feeling ทดลองขับกันนะครับสำหรับ Mini Aceman เอส อี นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นตัวที่เปิดตัวต่อจากตัว Mini เอส อี ที่เป็น คูเป้นะครับ ตัวนี้เป็นแบบ ห้า ที่นั่งนะครับ เป็นตัวถังแฮชแบ็กนะครับ ความยาวของตัวรถเนี่ยอยู่ที่ สี่จุดศูนย์เจ็ด เมตรนะครับ ก็ถือว่าเป็นมินิที่มีตัวถังค่อนข้างยาวพอสมควรเหมือนกันนะฮะแต่ว่าผมได้ลองขับมาเนี่ยถือว่าความคล่องตัวเนี่ยสูงนะครับ เพราะว่ารถเขาเนี่ยขนาดไม่กว้างนะครับ แม้จะมีความยาวมากแต่ปกติแล้วเนี่ยรถทั่วไปก็จะอยู่ประมาณ สี่ เมตรครึ่งขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่มินิเนี่ยทำตัวถังยาวมา สี่ เมตรนิดๆเนี่ยก็ไม่ถือว่าเป็นตัวถังที่ใหญ่อะไรมากมายนะครับ และก่อนที่เราจะไปเข้าสู่ช่วงทดสอบสมรรถนะกัน เรามาดูองค์รวมภายในห้องโดยสารของมินิก่อนดีกว่านะครับสำหรับตัวมินิเนี่ยต้องบอกว่าดีไซน์การตกแต่งเนี่ยเขายังเป็นสไตล์ที่หวือหวานะครับ เริ่มจากด้านหน้าเลย แผงแดชบอร์ดเนี่ยก็จะใช้เป็นผ้าเป็น fabric นะครับ แล้วก็มีการเล่นลวดลาย รวมถึงตอนกลางคืนเนี่ยตัว Ambient Light เนี่ยก็ขึ้นมาด้วยนะครับ รวมถึงหน้าจอที่เป็นวงกลมของเขาอันนี้ยังคงอยู่นะครับ เป็นเอกลักษณ์นะครับกับหน้าจอแบบ โอ แอล อี ดี ซึ่งออกแบบให้เป็นแบบทรงกลม อันนี้ต้องบอกว่าแม่มันเป็นเอกลักษณ์ที่ขาดไม่ได้จริงๆนะ แล้วเขาก็ออกแบบเอาทุกอย่างเนี่ยไปอยู่ในหน้าจอนี้ได้ โดยที่ผมรู้สึกว่าการดีไซน์ฟังก์ชันต่างๆที่อยู่ในจอเนี่ยเขาทำได้ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับแต่งค่าต่างๆของรถยนต์นะครับ รวมถึงเรื่องของอุณหภูมิแอร์การบอกเรื่องของรายละเอียดของรถ ไม่ว่าจะเป็นความเร็วนะครับ ระยะทางแบตเตอรี่นะครับ power ที่ใช้ไป รวมถึงเรื่องของการตั้งค่าต่างๆของรถเนี่ยอยู่ในจอกลมนี้จอเดียวเลย ถือว่ามันออกแบบได้แบบโอเคมากๆอ่ะ ต้องบอกว่ามันเป็น generation ที่ ใหม่ล่าสุดของเขาแล้ว ก่อนหน้านี้เนี่ยมินิเนี่ยไม่เคยทำรถไฟฟ้าที่วิ่งได้ไกลเกิน สี่ร้อย กิโลเมตรเลยนะ แต่ตัวนี้นะฮะวิ่งได้ถึง สี่ร้อยห้า กิโลเมตรนะต่อการชาร์จหนึ่งครั้งนะครับสำหรับแบตเตอรี่เขาเนี่ยความจุเขาอยู่ที่ ห้าสิบสอง กิโลวัตต์อาวนะครับ แล้วก็ สามารถชาร์จ เอ ซี ได้อยู่ที่ สิบเอ็ด กิโลวัตต์เลยนะกำลังไฟที่สามารถเข้าได้สูงสุดนะครับ รวมถึงเรื่องของ เอ่อ ดี ซี หรือการชาร์จตรงข้างนอกเนี่ย อันนี้อาจจะรู้สึกว่าน้อยไปสักนิดหนึ่ง เพราะว่ารับได้แค่ เก้าสิบห้า กิโลวัตต์อาวเท่านั้นเอง แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องอย่าลืมว่าแบตเตอรี่ของเขาไม่ได้ไซส์ใหญ่อะไรมากมายนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย มันก็ชาร์จไฟจาก ส่วนใหญ่แล้วก็ สิบถึงแปดสิบ เนี่ยอยู่ประมาณ สามสิบห้า นาทีเท่านั้นเอง ก็เป็นเวลาที่รถไฟฟ้าทั่วไปเขาก็ใช้กันนะครับอ่ะคราวนี้เรามาดูถึงเรื่องของ cockpit ของคนขับบ้างดีกว่านะครับ ตั้งแต่เปิดประตูเข้ามาเลยนะครับ ตัวประตูเนี่ยเขาก็ไม่ได้เป็นมือดึงเหมือนแต่ก่อนแล้วนะ จะเป็นตัวเรียบไปกับตัวรถตามสไตล์ของรถ อี วี นะครับ เข้ามาภายในเนี่ยมันก็จะรู้สึกถึงความเป็นสปอร์ตอยู่นะ เพราะว่าเบาะเขาเนี่ยเขาเป็นเบาะที่ใช้ตัวของ Mini John Cooper Works นะครับ ซึ่งดีไซน์ทรงมันก็เท่อยู่แล้วเป็น bucket seat ห่อตัว ซึ่งขนาดผมตัวใหญ่ๆเงี้ย ตัวเบาะเขาไม่ได้เล็กนะฮะ ความเป็นมินิเขาเนี่ยเขาใช้เบาะที่เป็นทรงค่อนข้างใหญ่เลย แล้วก็เป็นหนังนะครับ แล้วก็มีการขลิบด้วยผ้านะฮะลวดลายอย่างเงี้ย ก็ดูสวยดีนะครับ พวงมาลัยดีไซน์แปลกตาออกไปถึงจะเป็นแบบสามก้านก็จริงนะ ซึ่งตัวก้านเนี่ยเขาไม่ได้เป็นองศาที่เป็นแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเนี่ยเขาจะมีการดึงต่ำลงมานิดนึงนะฮะ ก็ทำให้จับได้กระชับง่ายมากขึ้นนะครับ และรวมถึงด้านล่างนะฮะ ก็จะเป็นแบบเป็นผ้านะครับ ก็ ผมเชื่อว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นสไตล์แบบพวงมาลัยแบบสองก้านนะตามสไตล์รถไฟฟ้านะ แต่พอมันเป็นมินิเนี่ยมันต้องดูมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น เขาก็เลยเติม detail ตรงนี้เข้ามา ซึ่งก็ดูเข้าดีนะครับ แต่ความรู้สึกของผมเนี่ยรู้สึกว่า พอพวงมาลัยเนี่ยเขาวางตำแหน่งของก้านเนี่ยให้มันคล้อยต่ำลงมาเนี่ย เวลาขับเนี่ยมันรู้สึกว่าพวงมาลัยมันค่อนข้างไวสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับการขับขี่นะ รวมถึงด้วยตัวรถเขาเนี่ยเป็นตัวรถที่ค่อนข้างเล็กด้วยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น overhang ด้านหน้าด้านหลังมันสั้น เวลาเราควบคุมพวงมาลัยเนี่ยรู้สึกว่ามันไวมากนะครับ ผมก็จะค่อนข้างจับขึ้นมาสูงขึ้นสักนิดหนึ่งนะครับ ให้มันเป็นตำแหน่งที่ เป็น เก้า กับ สาม นาฬิกาก็จะควบคุมรถได้รู้สึกว่านิ่งมากขึ้นนะครับ ในส่วนของจอกลางอย่างที่ผมเล่าไปนะว่ามันค่อนข้างครบเครื่องนะฮะ แล้วเขาก็มี ตัวจอหลังพวงมาลัยที่เป็นเหมือนแบบ head up display อะแต่ว่ามันเป็นจอที่มันมันพับเปิดขึ้นมา มันไม่ได้ยิงไปที่กระจกนะฮะ อันนี้ก็ผมรู้สึกว่ามันก็ไม่บดบังสายตาดี แล้วก็ไม่ไปรบกวนการขับขี่ที่มันอยู่บนกระจกนะฮะ ก็ถือว่าออกแบบได้ดีนะครับ รวมถึงแผงควบคุมด้านล่างจอ โอ แอล อี ดี ทรงกลมนี้ด้วยนะครับ ไม่ใช่ทุกอย่างจะไปสั่งหน้าจออย่างเดียว การควบคุมยังมีที่เป็นสวิตช์เป็นปุ่ม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเกียร์นะครับ ก็ถูกจัดวางมาอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยเวลาเรา เข้าเกียร์ก็จะเป็นการเขี่ยลงนี้ก็เป็นเกียร์ D นะครับ เกียร์ขึ้นก็เป็นเกียร์ R นะครับ แล้วก็สวิตช์สตาร์ทก็เป็นแบบสไตล์บิดหมุนๆนะครับ ก็รู้สึกว่าเออมันมีกลิ่นไอของความเป็นมินิอยู่พอสมควรเหมือนกัน การเปลี่ยนโหมดการขับก็อยู่ตรงนี้นะครับ ปุ่มควบคุมเครื่องเสียงนะครับ รวมถึงเรื่องของกล้องนะครับ แล้วก็เรื่องของไล่ฟ้าต่างๆ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ผมถือว่า เขาไม่ได้จับยัดทุกอย่างเข้าไปอยู่ในจอนะ ก็ยังมีปุ่มที่สามารถใช้งานได้แบบ shortcut ด้วยก็โอเคเลยนะสำหรับการดีไซน์ของเขานะครับ มาถึงเรื่องของระบบ Entertainment นะครับ ในตัว Mini Aceman เนี่ยเขาใช้ชุดเครื่องเสียงของ Harman Kardon นะ ซุ้มเสียงก็ นุ่มทุ้มลึกดีนะครับ ก็เป็นสไตล์ของมินิที่ห้องโดยสารมันเล็กเนี่ยไม่ต้องมีจำนวนลำโพงมาก แต่ว่ากำลังขับเขาค่อนข้างสูงนะแล้วก็ให้รายละเอียดเสียงที่ค่อนข้างดีนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของระบบ Entertainment ที่อยู่ใน Mini Aceman ตัวนี้นะครับ เรามาดูกันด้านบนกันบ้างดีกว่าสำหรับหลังคาที่เป็นแบบ Panoramic Glass Roof ตัวนี้เนี่ยมันมีเฉดกั้นนะอ่าเป็นระบบไฟฟ้าในการเปิดปิดนะครับ แต่ตัวกระจกเนี่ยเปิดไม่ได้นะฮะ ก็จะเป็นกระจกที่ปิดเอาไว้เฉยๆ แต่สามารถเปิดเฉดเปิดปิดเฉดด้วยระบบไฟฟ้าได้นะ ก็ให้ลูกเล่นดี แล้วก็ผมรู้สึกว่าจริงๆ การเปิดปิดหลังคา ซันรูฟหรือว่า glass roof พวกนี้สำหรับตัวผมอะผมมองว่ามันไม่ได้มีความจำเป็น แต่ว่าเรื่องลูกเล่นที่ให้มาอย่างเงี้ยมันก็ดูโอเคดีนะทำให้มินิคันนี้ความที่มันเป็นรถที่เป็นรถไซส์เล็กเนี่ยพอมันได้กระจกที่เป็น glass roof เนี่ยทำให้เรารู้สึกว่ามิติตัวรถภายในมันดูกว้างขึ้นนะครับ ก็เป็นการดีไซน์ของเขานะฮะในส่วนของแผงประตูอันนี้เนี่ยต้องบอกว่า ทางมินิเขาก็ดีไซน์ได้ ได้แปลกตาดีกว่า ต้องบอกอย่างนี้นะครับ มีการใช้แผงซึ่งล้อไปกับตัวคอนโซลหน้านะครับ วัสดุก็จะเป็นวัสดุค่อนข้างไม่ได้เป็น soft touch นะ ก็จะเป็นสไตล์แบบ ดิบๆ ดุดุมันๆ ตามสไตล์ของเขานะ แต่จุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า Mini Aceman เขาออกแบบแล้วรู้สึกว่าแม่มันขัดอารมณ์ผมเหลือเกินนะครับ ก็คือที่เปิดประตูนะครับ ซึ่งตัวเปิดประตูเนี่ยมันจะอยู่ตรงหัวเข่าที่พาดพิงไปกับแผงประตูด้านข้างพอดี เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาเปิดเนี่ยมันจะรู้สึกว่าค่อนข้างเปิดยากสักนิดหนึ่งนะตำแหน่งที่เขาวางนะฮะ แต่ว่ามันก็ เรื่องของดีไซน์เนี่ยมันอาจจะบอกกันไม่ได้แหละ เพราะว่าบุคลิกหรือว่าสรีระของแต่ละคนเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกันนะ ตรงนี้ผมอาจจะบอกว่ามันเปิดยาก แต่หลายคนอาจจะบอกว่าก็ไม่ได้ยากอะไร อันนี้ก็แล้วแต่นะฮะ แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่าถ้าเป็นปุ่มอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะง่ายนะ อ่า มีปุ่มตรงนี้กดปึ๊กเปิดได้เลยอะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่ฮะ อันนี้ก็มุมมองใครมุมมองมันครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ในส่วนของเบาะนั่งคนขับเนี่ยเมื่อกี้ผมพูดเลยไปนะครับ ได้เบาะของ John Cooper Works แล้วเนี่ย ในเรื่องของความสะดวกสบายเนี่ยเขาก็มีมาให้นะ มีที่เท้าแขนมาให้ด้วยนะครับ รวมถึงช่องเก็บของตรงนี้นะครับ ก็เป็นดีไซน์ที่มันดูเท่ดีจริงๆนะครับว่ามินิเนี่ยเขาก็มีการดีไซน์อะไรที่เป็นกิมมิคภายในรถเขาเยอะมากนะฮะ เอาละครับ หลังจากที่เราพูดกันถึงรายละเอียดของตัวรถกันไปแล้ว คราวนี้มาดูกันเรื่องของสมรรถนะการขับขี่กันดีกว่านะ เพราะว่าหลายคนเนี่ยอยากรู้นะครับ จากการที่มินิเนี่ยไปใช้แพลตฟอร์มของ Ora Good Cat ในการผลิต Mini Aceman หรือว่ามินิไฟฟ้า gen ปัจจุบันนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่า feeling เขาก็เปลี่ยนไปนะ เปลี่ยนไปจากความเป็นมินิพอสมควรนะ เราไล่เรียงกันเรื่องของพละกำลังก่อนดีกว่านะครับ ตัว Mini Aceman เนี่ยใช้มอเตอร์เดี่ยวนะครับขับเคลื่อนล้อหน้า แรงม้าที่ให้มา สองร้อยสิบแปด แรงม้ากับแรงบิด สามร้อยสามสิบ นิวตันเมตรเนี่ยผมว่าเพียงพอ ความแรงมันอาจจะไม่ได้ปูดปาร์ตอะไรมากมายนะ เพราะว่าตัวเลขอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยเนี่ยเขาทำอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่ง วินาทีนะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะลองกันด้วยว่าถ้าใช้เครื่องมือของผม แล้วก็ลองขับเองเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ส่วนความรู้สึกที่ใช้งานทั่วไปนะครับ ผมก็ถือว่า เจ้า Aceman ตัวเนี้ยไม่ได้แรงแบบหวือหวาอะไรมากมายนะ แต่ก็เป็นพละกำลังที่ใช้งานได้แบบสบายๆนะครับ รวมถึงมีโหมดการขับ ให้เรารู้สึกว่า เขาใช้คำว่าเป็น experience ดีกว่าครับในการปรับโหมดการขับ อย่างตอนนี้เนี่ยครับเราอยู่โหมดของ Green ก็จะเป็นขับแบบ feel สบายๆอ่าเน้นการประหยัดนะครับ แต่ถ้าใครเนี่ยที่รู้สึกว่าขับมินิแล้วเนี่ยต้องมีความสนุกสนานนี่ผมแนะนำไปที่โหมด Go Kart เลยครับอ่าฮะ อันนี้ เห็นไหมฮะ นี่แค่เริ่มเข้ามามันก็มีเสียงต้อนรับแล้วนะว่าคุณจะได้รับความสนุกแน่นอนแม่ผมมียูฮูก็มาด้วยนะฮะ อันนี้ก็เป็นกิมมิคที่มินิเขาเตรียมมาให้นะ ซึ่งพอเข้าโหมดนี้เนี่ย feeling การขับเนี่ยสนุกขึ้น เพราะมันจะมีเสียงของเขาเรียกเป็นเสียงสังเคราะห์ที่เข้ามาเวลากดคันเร่งเนี่ยมันก็จะได้ feeling ของความสนุกในการขับมากยิ่งขึ้น รวมถึงพละกำลังเนี่ยก็มาดียิ่งขึ้นด้วยนะครับ ก็เชื่อว่าหลายคนเนี่ยน่าจะชอบเนี่ยอย่างนี้เห็นไหม มันจะมีเสียงอ่าแล้วถามว่าแรงไหม ผมว่ามันก็แรงนะอ่า เนี่ย โอ้โหเป็นไง โอ้โหผมเชื่อว่าแค่นี้คนขับมินิ happy แล้วล่ะกับความแรงระดับนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ เอาละครับ คราวนี้เรามาพูดถึงเรื่องช่วงล่างกันบ้างดีกว่าสำหรับ Mini Aceman นะ ซึ่งผมต้องบอกว่าเรื่องนี้เราต้องคุยกันยาวสักนิดหนึ่งนะ เพราะว่าช่วงล่างของ Aceman เนี่ย มันน่าจะมี เขาเรียกกระแสหรือว่า feeling ของคนขับที่แตกต่างกันพอสมควรนะครับ เพราะว่าบางคนก็บอกว่า โอ้โห มันเป็นช่วงล่างที่ดี ขับสนุกอ่านะครับ แต่สำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่า แม่มัน มันสปอร์ตหนักไปหน่อย มันสปอร์ตจ๋าไปหน่อยขับแล้วรู้สึกว่า โอ้โหเฮ้ย feeling มันดูอึดอัดไปหมดนะ เพราะถนนเมืองไทยครับส่วนใหญ่มันไม่ค่อยเรียบอะนะ มันก็จะมีหลุมมีบ่อไม่ว่าเราจะขับถนนไฮเวย์อะไรอย่างเงี้ยแล้วรวมถึงเรื่องของคอสะพานแล้วก็ฝาท่ออะไรพวกนี้ด้วยนะ โอ้โห อันนี้มันเก็บหมดเลยครับ Mini เอส อี เขาเก็บทุกรายละเอียดให้คุณเลยนะ ขับแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าโอ้หิวบ่อยเหมือนกัน เพราะว่ามันค่อนข้างสะเทือนเลยทีเดียวสำหรับใครที่ไม่ใช่สายสปอร์ตนะ ผมคิดว่า Mini Aceman เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่คำตอบนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้าง สะเทือนเลยทีเดียวสำหรับใครที่ อยากได้รถนุ่มๆนะมันมันไม่ใช่คำตอบของเขาอะนะครับ ก็เป็น feeling ที่ผมสัมผัสได้ แต่บางคนอาจจะบอกว่า โอ้โห feeling นี้มันใช่เลย มันถูกจริตมันอันนี้ก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าตัวนี้เนี่ยเขาใส่เป็นโช้คอัพไฟฟ้าให้หน่อยนะ สามารถเลือกโหมดได้นะ ไม่ว่าจะเป็นโหมดแบบนุ่มนวลหรือโหมดสปอร์ตที่เป็นแบบนี้มันจะทำให้เจ้า Mini Aceman เนี่ยมันเปิดกว้างรับกลุ่มคนได้มากขึ้นเนี่ยนะฮะ อันนี้ก็เป็น feeling ที่ผมสัมผัสในตัวของช่วงล่างนะครับ แล้วก็เรื่องการขับขี่ feeling ของตัว Mini Aceman ตัวนี้เนี่ย ผมรู้สึกว่าพอมันเป็นมอเตอร์ขับหน้านะครับ แล้วก็ความแรงที่มัน ให้มาขนาดนี้กับแรงบิดที่สูงถึง สามร้อยสามสิบ นิวตันเมตรเนี่ยฮะ เวลาเข้าโค้งเนี่ย ถ้าสมมุติว่าใครที่เป็นคนเท้าหนักๆ แตะคันเร่งแรงๆในโค้งเนี่ย ผมรู้สึก feeling ของรถเนี่ย มันค่อนข้างมีอาการ under นะครับ หรือว่าเขาเรียกว่าหน้าดื้อนั่นเองนะครับ ง่ายกว่ามินิตัวเดิม ก็อาจจะเป็น feeling ของรถยนต์ไฟฟ้านะครับ ที่มันมีอัตราเร่งหรือว่า torque ที่มันสูงมากๆนะครับ ก็ต้องปรับตัวกับสไตล์การขับขี่นะฮะ ส่วนเรื่อง feel ของเบรก อ่าอันนี้ก็ต้องบอกว่ามินิให้ดิสเบรกสี่ล้อมา แล้วก็ feeling เบรกเนี่ยต้องบอกว่าแบบหนึบมากๆนะครับ ก็เป็นสไตล์ที่ใครที่ชอบการขับรถแบบ เน้นความสนุกสนาน หรือว่าชอบ feeling ของความสปอร์ตเนี่ยบอกเลย Mini Aceman ตัว เอส อี เนี่ยให้คุณเต็มๆเลยดีกว่านะครับ อันนี้ก็เป็น feeling ของผมที่ทดสอบตัว Aceman กัน มาสักระยะหนึ่งเรามาเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะ นอกจากนี้นะครับเรื่องของความสะดวกสบายในการขับขี่ มินิเห็นเป็นรถไซส์เล็ก ๆ อย่างนี้นะเขามีระบบช่วยจอดมาให้ด้วยนะครับสำหรับระบบความปลอดภัยนะครับ ไม่ต้องห่วงครับมีครบครันนะฮะเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันอยู่เนาะว่าถ้าเป็นรถยนต์ไฟฟ้านะที่ผลิตจากประเทศจีนเนี่ยเขาใส่ option มาเต็มที่อยู่แล้วนะครับเอาละครับนี่ก็คือ เรื่องราวทั้งหมดของ Mini Aceman ตัว เอส อี นี้นะครับอ่ะคราวนี้ก็เลยเรื่องของศูนย์ถึงร้อยแล้วที่ผมจะลองให้คุณผู้ชมได้รู้นะครับ โอเคครับ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ ไปกันครับ โอ้โห เวลาออกมาแล้วครับ เจ็ดจุดสามหนึ่ง โอ้ ไม่ธรรมดา มันต่างจากสเปคที่โรงงาน บอกมาอยู่นิดเดียวนะฮะ เจ็ดจุดหนึ่ง กับ เจ็ดจุดสาม ผมถือว่าโอเคนะครับ feeling ออกตัวเนี่ย มีฟรีนิดๆนะฮะ เพราะว่ามันเป็นมอเตอร์ขับเคลื่อนล้อหน้านะ เอาละครับ รีวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาสรุปกันนิดนึงดีกว่าว่าเจ้า Mini Aceman เอส อี คันนี้เป็นยังไงนะครับ ต้องบอกว่าอย่างแรกเลยคือเรื่องราคาแม่ทาง Mini ก็ทำราคาได้ดีมากนะ เปิดราคามาไม่ถึง สอง ล้านบาทนะครับ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ก็ต้องบอกว่าการที่เขาไปผลิตที่ประเทศจีน มันทำให้ต้นทุนการผลิตก็ถูกลงนะครับ แล้วก็เรื่องของภาษีด้วยต่างๆนะครับ แล้วก็branding ของมินิเนี่ยมันติดอยู่แล้ว แล้วพอทำราคาอย่างนี้เนี่ยโอ้โหขายถล่มทลายกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่า feeling ของมินิเนี่ยเขาก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะ วันนี้ผมก็บอกไปแล้วนะว่าสมรรถนะเขาเป็นยังไง การขับขี่เป็นยังไง โดยเฉพาะช่วงล่าง ผมบอกเลยนะ ใครที่จะซื้อนะฮะแล้วก็เป็นคนที่ขับรถสไตล์แบบพ่อบ้านแม่บ้านนะ ไปลองก่อนนะว่า feeling ของมินิตัว เอส อี ตัวนี้เนี่ย มันใช่คำตอบของคุณหรือเปล่านะ เพราะว่ามันค่อนข้างสปอร์ต แล้วก็เป็นสปอร์ตจ๋าๆเลยผมให้เป็นสปอร์ตร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลยดีกว่านะ feel ของความนุ่มนวลเนี่ยค่อนข้างน้อยเลยทีเดียวนะ ก็ติดอยู่แค่เรื่องเดียวครับกับเรื่องของช่วงล่าง ส่วนเรื่องของ detail ต่างๆของตัวรถเนี่ย ผมว่าผมไม่ติดอะไรนะ แรงม้าที่เขาให้มา สองร้อยสิบแปด แรงม้า ก็โอเค รถไซส์นี้แรงม้าขนาดนี้ แรงบิด สามร้อยสามสิบ นิวตัน ก็เห็นเห็นกันอยู่ครับ เมื่อกี้เราลองศูนย์ถึงร้อย เจ็ดจุดสาม วินาที นั่ง สอง คนด้วยของเต็มรถอีกต่างหากนะฮะ ก็เพียงพอ แต่ว่าความรู้สึกของผมเนี่ยคือ feeling ของความเป็นมินิเนี่ย มันจางไปพอสมควรนะครับ เนื่องจากพอมันเป็นรถไฟฟ้าเนี่ย เขาต้องการทำมินิคันนี้ให้วิ่งได้ไกลกว่า สี่ร้อย กิโลเมตรนะ เพราะว่าชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ย สี่ร้อยห้า กิโลเมตร ก็ต้องใช้ยางที่compound แข็งพอสมควรรวมถึงลมยางด้วยที่ ลมยางมาตรฐานเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ เมื่อกี้ผมลองขับเข้าโค้งดูอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่า feeling ความเป็นโกคาร์สไตล์ของเขาเนี่ยมันหายไป เพราะว่ามอเตอร์ไฟฟ้าที่มันแรงด้วยนะครับ แรงบิดสูงๆเนี่ย แล้วเวลาเข้าโค้งไปเนี่ยมันมีอาการเหมือน under นิดๆนะฮะ ซึ่งก็ทำให้อารมณ์ของการขับมินิเนี่ยความสนุกความมั่นใจเนี่ยมันจางไปนิดนึง แต่อันเนี้ยสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้นะฮะไปเปลี่ยนยางหรือว่าลดลมยางลง อันนี้ก็ช่วยได้นะครับเอาละครับนี่ก็เป็นบทสรุปของ Mini Aceman เอส อี คันนี้นะครับ ส่วนคุณผู้ชม คิดยังไง ความคิดเห็นยังไงกับรถคันนี้ฝากคอมเมนต์กันมาด้วยนะ จะได้พูดคุยกันนะครับว่าคุณเคยขับแล้วหรือว่ามีความเห็นยังไงก็มาคุยกันครับ เราก็เป็นสื่อกลางสำหรับ ความคิดเห็นนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับกับช่อง Casanova Channel ของเราครับ